สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วสำหรับการแต่งหน้านะคะที่ลองรองพื้นเสร็จแล้วผลิตภัณฑ์แป้งที่สำหรับคนที่เหงื่อออกให้ตายยังไงก็ไม่หลุด ดูสิ แป้งฝุ่นของเขาไปเก็บเขาเบลเห็นไหมล่ะ ลองไปก่อนเลยค่ะแป้งฝุ่นนี่ ของนางจะมี glitter เบาๆนะคะจะทำให้หน้าของเราดูฉ่ำวาวดูวิ้งวังดูมีออร่าผู้ชายเห็นผู้ชายโหวต คือถ้าใครที่เคยมาเคยมาดูโชว์อุ๋ยก็จะรู้นะว่าเป็นคนเหงื่อเยอะมากเหมือนอาบน้ำอ่ะ มากจริงๆค่ะแต่จะบอกว่าอัน NARINTA เอาอยู่ต้องให้นางแป้งทับอัดแข็งดูสิของเขาก็แบลเราเปิดข้างในให้ดู ไฮโซใช่แหละดูสิ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเราตบนี่ตัวนี้ต่อค่ะนี่อุ๋ยใช้เลือกเป็นเบอร์ขาวสุดนะคะ ต้องให้นางค่ะ NARINTA ต่อไปโทษนะ ดูสิ ความเนียนดูสิ ดูรูขุมขนเห็นไหม น้องปิดแบบ เกินไปดูสิ เราจะมาดูตอนที่ว่าเราเข้าเพลงมาแล้วก็ตอนเลิกงานว่าหน้าของอุ๋ยยังคงทนอยู่หรือเปล่าเข้าเพลงมาเลยคะ ดูเหงื่ออุ๋ยเป็นคนเหงื่อเยอะมากสังเกตดูค่ะเหงื่อเหงื่อเยอะเหงื่อท่วมไปหมดแต่
เรียกว่าไปอาบน้ำมา
NARINTA เอาอยู่ค่ะจริง
ซับพอหมาดแล้วเนี่ย ใช้ตัวแป้งซับ
ๆนารินตา
ดูนะว่ามัน มันจะแน่นมากแล้วไม่ทำให้หลุดล่อนนะฮะยังหมองอยู่
ขนาดเราโชว์อ่ะคิดดูแล้วมันเหงื่อเหงื่อแตกแล้วมันยังเอาอยู่แล้วสัตว์แล้วคนที่ไม่ได้โชว์ทำงานกลางกลางวันอ่ะไม่ต้องกลัวค่ะ อยู่อยู่ทั้งวันยอมมันนี่กราบนี่ดูสิ
ผลดูซูมดูซูมว่าแป้งเขากินจริงเนื้ออนูแป้งเขาละเอียด ไม่หลุดล่อนไม่ทำให้แป้งหรือว่ารองพื้นด้านในหลุดออกมาคือชีช่วยทำให้หนึบกว่าเดิมอีกเห็นปะ
อืม หน้าเรายังอยู่ตรงนี้คือรอยนี้ก็คือเป็นรอยที่เราสวมมงสวมวิกแล้วครอบเล็บเราเป็นรอยแดงเออมันจะมี รอยแดงๆนะคะแต่แป้งหน้ายังอยู่ค่ะหน้ายังพร้อมเที่ยวได้ โอเคค่ะ NARINTA คุณค่าที่อุ๋ยคู่ควร